เสียงปรบมือหน่อยครับเป็นแรงใจให้กับทีมงาน ผู้แสดงครับธงเขียวขึ้นนาฬิกาจะเดินครับ พร้อมแล้วอย่ากระพริบตาครับ นี่คือเพชรขามป้อมครับ เริ่มแล้วครับ ความสุขจงมีแก่เจ้าเอาคะแนนเด้อล่ะเด้อเอา เดินเลยลูกพูดถือป้ายเดินไปเรื่อยๆนะ ในช่วงกลองยาวโบราณ กรรมการจะฟังเสียงกลองครับ นางรำแปรรูปขบวน
สองสาม CTV กำลังถ่ายภาพ โชคอำนวยเทเลวิชัน ภาพใครจะสวยกว่ากัน เสร็จแล้วมาดูได้ที่จอนะครับ ด้านทิศเหนือ นับอาสามาทำข่าวให้พวกเราทุกปี แล้วก็เอาไปเผยแพร่ทั้งต่างประเทศด้วย ขอบคุณท่านสุดศรีศรีรัตน์ดีจรัสครับ ไปหาเก้าอี้มาให้พี่น้องได้นั่งนะครับ500 ตัว ไม่พอเอาที่อำเภออีก
ขอบคุณสำหรับแรงใจครับ ทุกจังหวะ ทุกนาทีท่านเชียร์ได้ครับ เสียงปรบมืออาจจะเป็นเรตติ้งให้กรรมการได้กดคะแนนครับ
นี่ถือว่ามีความชำนาญกับแก้บ <laughs> เมื่อคืนว่าจะให้ประธานเบิง กองเย้าทั้ง15คณะบ่ได้จ่อยและได้คณะเดียวเมื่อคืน ความเข้าใจผิด
ตำบลขามป้อมมีท่านนายก จันทร์สมศรีครับ ท่านกำนันทรงฤทธิ์เพชรนาค ทีมงานของตำบลขามป้อมครับ ทั้งท้องถิ่นแล้วก็ท้องที่ ลีลาของ ผู้ตีกลองแล้วก็นางรำครับผสมผสานมีเสียงร้องของผู้ตีกลองด้วยครับ โชว์ทักษะการตี แล้วก็มีการเปลี่ยนตัวผู้ตีกลองไปตีกลองของเพื่อน นี่คือทักษะครับ ถูกต้องรวดเร็วแม่นยำ แหล่งมะขามป้อมหวานหมวกตาลใบใหญ่ ถิ่นไหมลือนาม ตะภาพน้ำลือไกล จอใหญ่งามตา ชาวประชาไฟคุณธรรมครับ ตำบลขามป้อม ถิ่นกำเนิดหลวงปู่ใหญ่ หลวงปู่ศรีมหาวีโร และก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่สองของเพชร ขามป้อมครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับท่านผู้ชมจะได้ไม่หนาวครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ นางรำแปรรูปกระบวน ให้กลองยาวอยู่ตรงกลาง แล้วก็เกี้ยวพาราสีระหว่างผู้ตีกลองกับนางรำ นี่คือคำอธิบายของคำว่าออนซอน รอยยิ้ม คือความสุขครับ แฟนคลับของเพชรขามป้อมต้องเชียร์ครับ นี่เสียงกระซิบของผู้ตีกลองกับนางรำ แล้ว โชลีลา นอนตีนั่งตี นางรำออกจังหวะฝีมือ ตำบลขามป้อมนั้นมี โรงเรียนขามป้อมพิทยาคม โรงเรียน หนองแวงบกไผ่ล้อม วิทยา โรงเรียนบ้านขามป้อมโรงเรียนบ้านโนน นนจานครับ ใครอยากเป็นนายก ให้ย้ายไปอยู่โรงเรียนบ้านโนนจาน เกษียณแล้วจะได้เป็นนายกครับ งานวิจัยนี้มีแล้วสองท่าน ท่าน นายกอนันต์ขูลีลัง และท่านนายกจันทร์สมศรีออกจากโรงเรียนบ้านโนนจาน สัญลักษณ์ของเมืองวาปีครับผู้ตีกลองต่อตัวเป็นรูปดอกบัว บัวตูมบัวบาน ท่านผู้อำนวยการอวยชัยปัจจัยเกเรเดินทางมาก็ไม่บอก เหมือนไม่เคยรู้จักกัน <laughs> ขามป้อมพิทยาคม ลีลาของ นางรำครับ ออกไปทาง นุ่นวรนุชครับ ออดอ้อนออเซาะขอคะแนนครับ นี่เท่าใดผองไฮเด้อกรรมการเนี่ย ถ้าเป้านี่บ่มีสิทธิ์ให้คะแนน แต่มาเป็นตา หักตาแพงมาเป็นตาเบิงตาแง่งแต่ลูกหลา เป็นกระปับกระแปบ โอ้โห คล่องแคล่ว นี่คือเพชรขามป้อมครับคณะแรก ในประเภทขอ ช่วยผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม โอ้โห ความสุขจงมีแก่เจ้า โอ้ ขอบพระคุณมากครับ เรตติ้ง เพชรขามป้อมครับ โอ้โห สุดยอดครับ สมบูรณ์แบบ ขอให้โชคดี ขอให้โชคดีครับ ขอให้ฝีมือ โอ้โห ยิ่งใหญ่ทีเดียวครับ ตำบลขามป้อมครับ